รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้โห โดนดิฮะ ตัดแล้ว อย่างนี้ ขออีกสักไม้ ขออีกสักไม้ 10 ไม้ไม่เลิกไงครับ วันนี้ก็มานำกลุ่มอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้มาทุนด้วย 6,000 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลงแดงไปครับ คาดว่าน่าจะปิงปองนะฮะ หน้าครับ เรียบร้อยครับ บวก1ไปเงินนะฮะ ไปเงิน เงินน่าจะปิงปองครับ ตามปิงปองไปก่อนครับตอนนี้ ยังไงครับ บวกไปแล้วครับ 1 ไม้ วันนี้ น่าจะเอาสัก10 ไม้พอครับ วันละ 10 ไม้ รอบละ 10 ไม้ครับ นำกลุ่ม ไม่ต้องเอาเยอะครับ บวกวันละนิดวันละหน่อยครับ เรียบร้อยครับ บวก 2 ง่ายๆครับ บวก 2 ครับ แดงไหมครับ แดง ตามแดง แดงไปครับ ก็น่าจะแดงครับ ผมว่า ตามปิงปองไปก่อนครับ อย่าฝืนครับแบบนี้ ยังไงครับ 3 3 8 ปกกงเข้า โอ้โห กงเข้าเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ 3 ไม้ติด บวก3 บวก 3 เรียบร้อยครับ ตามปิงปองไปต่อครับ น้ำเงินนะ น้ำเงินไปดิครับรออะไร โอ้ มาปิงปองฮะ คาดว่าเดี๋ยวมันก็จะมา2แถวหรือ3แถวครับต้องดูฮะ มันคงไม่ปิงปองหมดอะฮะ อาจจะ ยังไงครับฝั่งนู้น6เรียบร้อยครับ บวก4ไม้ติด บวก4ปิงปองไปต่อครับอย่าฝืน แดง แดงเลยฮะ วันนี้บวกมา 1,000 แล้วนะ บวกมา 1,000 แล้ว บวกต่อเลยครับรออะไร วันนี้ดวงมานะเนี่ย โอ้โหโดนแล้วครับ อย่างนี้โดนแล้วครับ ว่าน่าจะน้ำเงินแล้วนะอย่างเงี้ย ทบน้ำเงินไปครับ ทบเงินครับ800การเดินเงินสำคัญครับ น้ำเงินนะ ยังไงครับลุ้นกัน โอเคเปิดมา ฝั่งนู้นกง โอ้ โอ้ อะไรก็ได้โอ้โห เต็ม เรียบร้อย เรียบร้อยครับแบบนี้ ถ้าอย่างนี้น่าจะไปปิงปองต่อนะน้ำเงินทบน้ำเงินอีกรอบนึงครับ ทบน้ำเงิน 1,600 ฮะ การพนันมีได้มีเสียครับ อันนี้น่าเสียวแล้วครับเสียวแล้วครับเข้าทุนแล้ว โกงเข้า8โอ้โหสวยสวย โอ้โหสวย7สูงอยู่เรียบร้อย เสียวเลยฮะเสียวเลยฮะ บวก5ไปฮะ บวก5แล้วครับตอนนี้ แดงไหมครับตาม แดงไป แดงแดง บวก5ครับขออีก5ไม้ครับวันนี้ ไม่ต้องเล่นเยอะครับ ไม่ต้องเล่นเยอะถ้าเล่นเยอะเดี๋ยวจะเสียโอ้โหโกงเข้าฝั่งนี้เรา6 4 6ยังไงฮะ โอ้โหเขา8อย่างนี้ก็ตามไหมฮะ2ตัด1 2ตัด1ตามไหมครับทอบอแดงไปครับทบแดงไป ทบแดงไปครับ ทบแดงไหมครับ ตอนนี้บวก5ไม้แล้วฮะ ผมว่าน่าจะ2ตัด1ฮะ เฮ้ยเขาโก่ง แล้วก็7แล้ว9โอ้โหบวกครับ แน่นอนบวก6บวก6ไปบวก6ไม้ไป อย่างนี้ฮะ อย่างนี้มัน2ตัด1ผมขอแดงครับ แดงไป ผมว่า นี้เขาลองมังกรแล้ว ผมว่าแดงแล้วตอนนี้ เปิดมากง เขากงกงหมดเลยเรียบร้อย6อะไรก็ได้น้อยกว่า6ชนมะเนี่ย โอ้ ได้ครับ บอกแล้วครับต้องแดงแน่บวก7ไม้ไป เรียบร้อยครับ ผมว่าแดงอ่ะ แดงอีกทีฮะ ตามไป แดงครับแดง จากเขาไพ่แล้วน่าจะแดงต่อไปครับ เราโก่งเขาโก่งเอา8 2ไปเรา2เหมือนกันชน โอ้สูงเว้ยเขา ชนนะฮะ ชน นี้ผมว่าแดงอะแดงต่อครับ แดงไปครับ วันนี้บวกมาเท่าไหร่ฮะ บวกมา 2,000 นะฮะ เปิดมาครับลุ้น5เรา5 3เรียบร้อย7อะไรก็ได้โอ้โหอะไรก็ได้อะไรก็ได้บวก8แล้ว บวก8แล้วลุงบวก8แล้ว นี้ผมว่าแดงไปต่อแดง รูปแบบนี้แดงแน่นอนนะ แดงต่อไปเลยครับ อาจจะมังกรนะ เนี่ยปิงปองเขาไพ่รอง เขา โอ้ ยังไง โอ้โห8หลังโดนไปครับไม่เป็นไร นี้ตามแดงไหมครับ ตามแดงไป ตามแดงตอนนี้มันตัดไปแล้ว ตัดแล้วกลับไปปิงปอง ขอให้ถูกสักไม้ครับ ระหว่างทบ อ้าวโอ้โหโดนเลยฮะ9นี้ท่าไม่ดีนะครับ นี้นะ3เงินไหมครับแบบนี้ ถอยมาแล้วเริ่มใจสั่นแล้ว ถ้าไม่มาหยุดนะผมว่า ถ้าไม่มาหยุดนะ ถ้าไม่มาหยุด ยังไงครับ โอ้โหเฮ้ย7สูงอยู่ สูงอยู่ มาดิ มาดิโอ้โห บวกไปดิบวก9มาไปดิ อย่างนี้น่าจะ แดงครับ อีกไม้หนึ่งขออีกไม้หนึ่ง ขออีกไม้หนึ่ง ขออีกไม้หนึ่ง ไงครับขออีกไม้หนึ่ง ขอ10ไม้ 6เขาสูงอยู่5อะไรก็ได้อะไรก็ได้โอ้โห ไปน้ำเงินนะ ว่ามันน่าจะตัดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับแป๊บนึง ขอไม้นี้ครับ ตามน้ำเงินไป มังกรมาแล้ว มังกรมาแล้ว โอเค เริ่มลุ้นเนี่ยเริ่มลุ้นเนี่ยเขากง8 8โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไป บวก10ไม้ โอเคครับ แบบนี้ขออีกหน่อยอะขออีกหน่อย ตามน้ำเงินไป มังกรมาแล้ว ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ผมรอตัดอะ โอ้โหโดนฮะตัดแล้ว โดนอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าอย่างนี้น่าจะแดงนะฮะผมว่า แดงไหมครับ800สวย เขาเต็มปะเนี่ยเขา2เขาเต็มเขาเต็ม โอ้โหโดนดิฮะ ตัดแล้ว อย่างนี้ ขออีกสักไม้ขออีกสักไม้10ไม้ไม่เลิกไงครับ คือ แดงครับทอบอแดงไป ปิงปอง ทอบอแดงไป ลุ้นแล้วฮะ เสียวๆไป8ไปโอ้โห2ไหม เรียบร้อยดิ6มาพอครับพอ ก่อนครับ พอครับ บวกมา 4,000 นะฮะ บวกมา 4,000 นะฮะ สวยๆ โอเคครับ วันนี้ก็พอก่อนครับ แค่นี้โอเคครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะฮะ ไงก็สวัสดีครับ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ โอเค ยังไงใครสนใจอยาก เข้ามาเล่นด้วยกันก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ